Hoje eu quero mais. Eu sei que hoje tu quer mais. Eu sei que menos não é mais. Me diz quem tá querendo mais. Hoje eu quero mais, eu sei que hoje tu quer mais.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ Star แซ่บวันนี้อยู่กับดิฉันพรชนกกุหลาบซ้อนค่ะ กับช่วง Star Around วันนี้จะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆมาฝากกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสตาร์อาราวมากันที่การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของหนุ่มนักธุรกิจใจบุญอย่างพี่ใหญ่ดรทวีศักดิ์เผ่าบรรทูล กรรมการผู้จัดการบริษัทป่าสักวิลเลจจำกัด และรองประธานสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์ และหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย รวมทั้งการเป็นผู้สร้างผู้จัดละคร และนักแสดง เมื่อคุณพ่อสมชายเผ่าบรรทูล วัย หกสิบแปด ปี ถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งติดเชื้อมาจากคนใกล้ชิดภายในบ้าน เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า สิงหาคม หลังจากพักและรักษาตัวที่โรงพยาบาลวิชยุทธ โดยได้มีพิธีฌาปนกิจศพ ไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก สิงหาคม ณ วัดบางเตยเขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้เนื่องจากมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า จึงมีญาติมิตรสหายมาร่วมงานกันอย่างจำนวนจำกัดค่ะ
คุณพ่อก็ติดโควิดนะครับ หลังจากได้ทำการรักษามาประมาณ สิบหก วันนะฮะ อาการเริ่มดีขึ้นนะครับ ทางแพทย์ ทางโรงพยาบาล ด้วยทำทำการ รักษาอย่างดีครับ แต่ว่าในขณะที่ ท่านทานข้าวเสร็จ หลังจากนั้น ท่านได้ช็อก เนื่องจากเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทันครับ ครับ สาเหตุที่คุณพ่อติดนะครับ ก็เนื่องจาก คนงานนะครับ คนงานซึ่งมาทำความสะอาดที่บ้านนะฮะ ก็ติดฮะ ติดตรงช่วงนั้นฮะ ประมาณ คุณพ่อเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วฮะ ก็มีเบาหวานกับความดันนะฮะ ก็ กระทันหันมากนะครับ บอกเลยว่ากระทันหันมาก วันนี้ก็ทำการฌาปนกิจศพก่อนนะฮะ แล้วก็ตามด้วยสวดอภิธรรมถึงวันที่สิบเก้าฮะ แล้วก็มีพิธีกงเต็กด้วยครับ ครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่า มันน่ากลัวและมันเร็วมาก ขนาดผมเตรียมตัวทุกอย่างไว้ป้องกันทุกอย่างอย่างดี มันห้ามกันไม่ได้ มันมาเร็วมาก ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใคร ใช่ครับ แผนการจัดงานเป็นตามที่บอกไว้ครับ ก็หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทุกอย่างแล้ว ผมก็จะนำอัฐิของคุณพ่อไปลอยอังคาร ก็ในฐานะที่เป็น พี่ชายคนโตนะครับ คุณพ่อก็ได้บอกว่าให้ดูแลน้องๆ ดูแลคุณแม่ ให้รักกันมากๆครับสำหรับธุรกิจตอนนี้ก็มันอยู่ด้วยตัวของมันเองได้อยู่แล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ การรักษาตัวหรือการรักษาสุขภาพ ตอนนี้ อยู่บ้านอย่างเดียวครับ หมั่นล้างมือ หมั่นทำความสะอาด แยกช้อน แยกทุกอย่างเลยครับ อันตรายมากครับผมไม่อยากให้ทุกท่านสูญเสีย กับคนที่คุณรัก
ปิดท้ายกันที่การแจกโชคครั้งยิ่งใหญ่แบบจัดหนักจัดเต็ม เพื่อขอบคุณลูกค้าที่ฝากเงินในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค หรือเงินฝากสมุดเล่มแดงสำหรับงานออกรางวัลเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส จัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง โดยปีนี้มาพร้อมกับการพลิกโฉมให้ทันสมัย ภายใต้คอนเซปต์ ธกสยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคแจกโชคใหญ่ทุกปี พร้อมเชิญชวนให้คนไทยหันมารักการออม ผ่านบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค ซึ่งเป็นการฝากประเภทมีรางวัลเป็นสิ่งของ และผู้ฝากจะได้รับดอกเบี้ย อีกทั้งเมื่อฝากครบตามเงื่อนไข ก็จะได้รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลรวม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รางวัล มูลค่ากว่า สิบเก้า ล้านบาท ซึ่งปีนี้จะออกรางวัลในวันพุธที่ สิบสาม ธันวาคม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
ครับ เนื่องในโอกาสที่เราครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีย่างปีที่ ห้าสิบห้า นะครับ ธกส.เราก็จัดงาน ออมทรัพย์ทวีโชคระดับประเทศ ซึ่งเป็นการขอบคุณพี่น้อง ประชาชนผู้ฝากเงินทั่วไป ซึ่งปัจจุบัน มีประชาชนและผู้ฝากเงินให้ความไว้วางใจฝากเงินกับธกส.ในเรื่องของภาพรวมทั้งหมดอยู่ถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนล้านล้านบาทนะครับ และสำหรับ เงินฝากเล่มแดงออมทรัพย์ทวีโชคเป็นเงินฝากมีรางวัลนี้ก็ได้รับความไว้วางใจอยู่ที่ประมาณ สี่แสนล้านบาทเศษนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นยอดเงินฝากที่มากพอสมควร แล้วก็เป็นเงินฝากที่มีรางวัลครับ เราก็เลยจัดโครงการยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคแจกใหญ่ทุกปีนะครับ วันนี้มูลค่ามากกว่า สิบเก้า ล้านบาทครับ ประกอบด้วยรถยนต์ ยี่สิบห้า คัน ทองคำ รางวัลละ หนึ่ง บาทอีกร้อยรางวัลครับ ถ้าเป็นเงินฝากตอนนี้เราก็สนับสนุนอยู่ที่หลักๆอยู่ที่เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับ ก็ถือว่าเราก็จะพยายาม ส่งเสริมให้มีการออมให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็จะพิจารณาปรับปรุงเรื่องรางวัลให้ถูกใจโดนใจมากยิ่งขึ้นครับผม
อยากให้ฝากถึงกิจกรรมดีๆนี้หน่อยค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมดีๆอย่างนี้ ปีหนึ่งสองครั้งที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ ซึ่งปีนี้เราจะเริ่มจัดกันครั้งแรกนะครับ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายถึงว่าทุก สองพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน ครึ่งปีแรกจะเริ่มครั้งแรก ห้า กุมภาพันธ์ทั่วประเทศครับ
บอกได้เลยนะคะว่างานอีเวนต์ดีๆที่จัดขึ้นนี้โอ้โหน่าสนุกน่าไปทุกๆงานเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็หมดเวลาของฝ้ายแล้วนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ